มันยอดไปเลย ไม่เหนื่อยด้วยนะครับ ไม่ต้องเขย่า สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมารีดพลังงานจากมอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ตัวนี้แกะมาจากเครื่องปรินเตอร์เลเซอร์นะครับ เป็นแบบนี้ สเปคตัวนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ดี ซี หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ ป้อนเข้า เป็นมอเตอร์ ดี ซี ทั่วไปที่เอาไว้ ขับเฟืองของปรินเตอร์นะครับ แต่ เราจะรีดพลังงานมันออกมา มันจะเป็น มันจะออกมาในรูปแบบไฟ เอ ซี ก่อนนะครับ มีสามเฟส ตัวนี้มีสามเส้นนะครับ สามเฟส เราจะ ต่อเข้าวงจรไดโอด bridge นะครับ bridge rectify แล้วก็แปลงเป็น ดี ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูซิว่ามันจะได้เยอะไหม อุปกรณ์ก็มี ฐานยึด ฐานยึดมอเตอร์นะครับ แล้วก็เฟือง เฟืองแล้วก็ด้ามจับ ด้ามจับเพื่อหมุนนะครับ แล้วก็ ไดโอด bridge วงจร rectify ใช้ไดโอดหกตัวนะครับ ส่วน capacitor ตัวนี้ หนึ่งพัน ไมโคร ตัวนี้ หนึ่ง ฟาราดนะครับ ความจุเยอะมาก หนึ่ง ฟาราด แต่โวลต์น้อยเลยเอามา อนุกรมกันนะครับ กับตัวนี้เพื่อให้โวลต์มันเยอะขึ้น สามเส้นจากมอเตอร์ก็ต่อสามจุดนี้เลยนะครับ ได้สามเฟสออกมาเป็นบวกลบนะครับ โอเค ไปต่อกันเลย ยึดน็อตกับฐานนะครับ สามตัว เพื่อที่จะหมุนได้สะดวกนะครับ เฟืองนี้ก็ทดรอบ ของมอเตอร์แกนมอเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้ คือวงจร bridge นะครับ เมื่อกี้ C มัน ค่าโวลต์ต่ำไปเลยเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นสามตัวคราวนี้เป็น แล้วตัวนี้คือวงจรชาร์จสำหรับรถยนต์นะครับ ชาร์จมือถือ วงจรที่เสียบกับที่จุดบุหรี่นะครับ test หมุนเลยนะครับ ตัวเลขโชว์นะครับ ตัวเลขโชว์นี่คือโวลต์โวลต์จริงที่ออกมาจากมอเตอร์นะครับ แปลงเป็น ดี ซี เรียบร้อย หมุนเบาๆนะครับไม่ได้หมุนเร็ว อ่าก็ประมาณสิบสองโวลต์นะครับเราใช้พลังงานเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์สเปคมันยี่สิบสี่เราใช้แค่สิบสองโอเค ตอนนี้จะหมุนเพื่อชาร์จมือถือนะครับ มันจะหนืดๆนิดนึงแต่ชาร์จได้ครับ ตัวเลขจะวนนะครับ ห้าจุดหนึ่ง โวลต์ ศูนย์จุดสาม แอมป์ สิบสามจุดสอง โวลต์ที่ ที่หมุนจากมอเตอร์นะครับ ชอบกด Subscribe ใช่กดแชร์ถ้าแค่กดกระดิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ มันยอดไปเลย ไม่เหนื่อยด้วยนะครับไม่ต้องเขย่าแค่หมุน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  โอเค
เป็นอันว่าจบเรื่องแค่นี้ ไม่ต้องสาธยายเพิ่มอีกแล้ว